สวัสดีคนที่หลงมาดูนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะ วันนี้อยู่กับผม NilNeko ในเกม Warframe ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนี้ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผม ส่วนใครที่กดติดตามกันไว้แล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะ มันเป็นกำลังใจชั้นดีให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะฮะ ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า ไหนดูซิ What is it
I can tell you will appreciate what I have today.
ถามจริง พี่แบบ
An excellent choice.
พี่ใจร้าย มากเลยอ่ะ แล้วคือแบบ
Be sure to visit again when I have new finds.
เขาเรียกว่า อะไรอ่ะ ไอ quest เหี้ยนี่ก็ไม่ได้ดีแล้วพี่ก็เอารูปเหี้ยนี่มาอีกเหรอ โลโก้ music แค่นั้นเหรอ มันคืออะไรติดยานเหรอ Lotus Eater Login Music Music ไออยู่บน Orbiter ปะเพลงเฉยๆเหรอ เออ ช่างมันแล้วกัน อ่ะ พามพิสโตแกมบิก ฮิชานของไอปืนพก อ่ะ ใครยังไม่มีก็แลกไปด้วยนะฮะ ไอ mod Prime จำเป็นอยู่แล้วเนาะ pistol mod กระสุน sniper mod กระสุนเหมือนกัน ใครยังไม่มีก็แลกไปนะฮะ ไอพวกเป็นเขาเรียกนะ พวก mod Prime จำเป็นหมดนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่มีเนาะ อ่ะ ต่อมาเป็นอะไรเนี่ยไซดาน่า อ่ะ ของแฟชั่นเนาะ อันนี้โหมาบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย เกาะ baro ช่วงแขนนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้ F ไปหนึ่งทีกดไม่ได้ F ไม่ได้ โอเค ช่างมัน อ่ะ ต่อไปเกาะ baro ช่วงอก แล้วก็เกาะ baro ช่วงขานะฮะ มีของแฟชั่น อันนี้อะไร sigil อ่ะ สัญลักษณ์ติดอกเนาะ Mirage Immortal Skin ก็จะเป็นลายที่ไม่เหมือนMirage ธรรมดาเนาะนี่อะไร ทิปปิลอน skin นะฮะ เป็นซีรีส์สนิม เป็น skin อย่างเดียวนะ ต่อมาเป็น sigil ของเสือ น่าจะสักปีอ่ะ ปีเสือ เออ เขาเอามารี เอ้ย อันนี้โอเคเลย skin exotic Archwing เออ ก็ใส่ได้สำหรับ Archwing ทุกอันเลยนะ ก็ใครยังไม่มี หรือว่าไม่ชอบใจ เขาเรียกอะไรนะ หน้าตาของ Archwing แบบปกตินะฮะ ก็เอาอันนี้ไปคลุมได้นะ อันนี้ <laughs> พาเครื่องแปะหัวอยู่ประมาณตรงนี้ อันนี้ผมใส่หน้ากากมันก็เลยไม่เห็นเนาะ น่าจะช่วงเนี้ยเป็นก้อนๆอยู่ อ่ะ ชุดน้องแมวนะฮะ เป็นแม่มด เป็นแมวมดด้วย อ่ะ อันต่อมาเป็น skin ของอะไร Dark Source Day of the Dead skin นะฮะ เข้าธีมฮาโลวีนเนาะ แต่ว่า Dark Source เองก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ Great Day of the Dead นะฮะ เป็น Dead ที่มี Day of the Dead อีกทีหนึ่งนะฮะ skin ฮาโลวีนเหมือนกัน อ่ะ อันต่อมาอันนี้มาทุกรอบนะผมเป็น Ephemera ที่มันเป็นเหมือนใบสนเนาะ อ่ะ ต่อมาเป็นอะไรเนี่ย Prisma Tetra ก็เป็นปืนซีรีส์ Prisma เนาะแล้วก็เอาไว้เก็บ MR ใครยังไม่ได้ทำ MR ก็เอาไปด้วยแล้วกันนะฮะ ก็อดว่าใครพลาดก็อดว่าไปอันนี้กลับมาแล้วนะฮะก็อดว่าพรามเนาะมันเคยแจกอยู่ช่วงเท่าไหร่นะ TennoCon มั้งน่าจะนะ ก็เอาไปเก็บ MR นะฮะ อันนี้ไปดูไปแล้วเนาะช่างมัน อันนี้อะไรจิ๊บ จิ๊บ อ่ะอันต่อมาเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น mobile เอาไว้แปะบนยาน ของแต่งยานของแต่งยาน อันนี้สีฟรีนะฮะเรียกว่าสีฟรีก็ไม่ได้มีราคาแต่ว่ามันหาได้ในเกมเนาะก็ใครเอาไปทำสีตัวละครก็ได้ อันนี้น่าจะเป็นแปะยานเหมือนกัน เป็นเหมือนพวกจารึกโบราณอะไรสักอย่างนะฮะ อ่ะอันต่อมาเป็นลายบนยานนะเอาไปแปะบนยานเหมือนกันนะฮะอันนี้ อะไรจิ๊บ ตัวอะไรอะเกนเดลเหรอ ใช่ปะ หรือว่ากีเนียวะกีเนียมั้ง สักตัวนั่นแหละ อันนี้quest อินาลอสนะผมใครยังไม่มีตัวละคร Warframe อินาลอสปกตินะฮะก็มาแลกอันนี้ไปทำนะผมเป็น quest นะ อันต่อมาเป็นอะไรเนี่ย ซาลายแมว เป็น pattern ลายนะฮะพร้อมกับสีมาให้ด้วย ประมาณนี้แล้วก็เหมือนเดิมนะผมก็ใครถ้าใครยังไม่ได้ทำ quest ไออินาลอสพามถ้าเอาอินาลอสพามมาคุยมันจะมี quest เพิ่มให้ด้วยนะฮะ สรุป baro รอบนี้มีอาวุธ2ชิ้นที่ต้องแลกนะครับผมเป็น Prisma Tesla แล้วก็ กอดว่าพามนะผม แล้วก็มีมอดพามที่จำเป็นก็อีก3ใบนะฮะ ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกันไว้ทั้ง2ช่องทางนะผมทั้งใน YouTube แล้วก็ Twitch เลยเนาะ ใครอยากสนับสนุน NilNeko สามารถdonate ได้นะผมหรือเป็นการเข้ามาช่วยกันเล่นให้ของในเกมหรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้และเจอกันใหม่คลิปหน้า Have a nice day ทุกคน bye.